สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม สำหรับวันนี้เหรียญที่นำมาให้พี่รับชมกันก็จะเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับผมรุ่นแรกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับผมสำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้ชมเนี่ยจะเป็นบล็อกนิยมสุดก็คือบล็อกบอขาดนะครับหรือว่าบอใบไม้ขาดนะครับผมเหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นพิธีปลุกเสกใหญ่นะครับผมมีเกจิอาจารย์มาร่วมปลุกเสกเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยท่านนะครับผม หลักๆเนี่ยก็จะเป็นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ หลวงปู่ศรีหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับผมแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยนะครับในยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเงินหลวงพ่อคูณก็คือในยุคปีหนึ่งต้นๆนะครับมาหมดเลยครับพ่อแช่มพ่อทองอยู่พ่อเอียนะครับผมก็เป็นพิธีใหญ่นะครับผมปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับผม ทีนี้เนี่ยเหรียญนี้เนี่ยจะเป็นบล็อกบอขาดก็คือตรงคำว่าพระยาพิชัยดาบนะครับตรงคำว่าดาบนะครับตรงบอใบไม้นะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับ เขาจะเป็นร่องขาดลงไปเห็นไหมครับตรงช่วงนี้นะครับผม นี่ ตรงนี้เห็นไหมครับนี่ ก็คือตัวบอยไม้เนี่ยเขาจะไม่เชื่อมติดกันนะครับเรียกว่าบล็อกบอขาดนะครับผมแล้วก็จะเป็นบล็อกบอเต็มนะครับราคาก็จะ ถัดจากบล็อกบอขาดนะครับผมนี่ครับจะเป็นบล็อกนิยมนะครับเรียกว่าบล็อกบอขาดนะครับผม ลักษณะรูปทรงเหรียญเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงไข่นะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นรูปเหมือนพญาพิชัยดาบหักนะครับผมส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันและก็อักขระต่างๆนะครับระบุปีพออ่าระบุ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบสามนะครับผมเหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็ ผลิตและปั๊มโดยบล็อกกองกระสาบนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีความคมชัดแล้วก็เหรียญเนี่ยจะหนาหน่อยนะครับผมเนี่ยครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณากันนะครับผมเหมือนเดิมนะครับจดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญนะครับผมทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ อันดับแรกนะครับเราแยกบล็อกก่อนนะครับผมนี่ที่ให้ดูไปข้างต้นแล้วว่าบล็อกบอขาดนะครับผมเพราะว่าตัวบล็อกเนี่ยจะมีผลในเรื่องของราคานะครับผมถ้าราคาเท่ากันเนี่ยบอขาดเนี่ยจะมีราคาสูงมากกว่าบอเต็มนะครับ นี่ครับ ส่องเข้าดูที่ใบหน้าของท่านนะครับผมใบหน้ามีความคมชัดนะครับอ่าปลายแหลมบนหมวกเนี่ยคมชัดเจนนะครับผมใบหน้าต่างๆปกคอเสื้อนะครับ ใบหูนะครับแล้วก็ตรงตัวผ้ารัดตรงนี้ครับนะครับเห็นไหมครับจะเป็นร่องลึกลงไปนะครับผมนี่จะเป็นร่องผ้าเห็นไหมครับ นี่เป็นร่องลึกลงไปนะครับ ดาบต่างๆนะครับผมแขนผ้าที่รัดเอวนะครับ นี่ครับ ดาบด้านหนึ่งเต็มนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับดาบด้านนี้จะหักนะครับทางด้านขวามือดาบทางด้านมือขวาของท่านนะครับผม ดูเสื้อผ้าที่ท่านใส่นะครับผมตัวริ้วของกางเกงเห็นไหมครับเราตะแคงนิดนึงนะครับผมตรงช่วงเข่าตรงนี้ครับนี่ จะเห็นริ้ว ของผ้าชัดเจนเนี่ยครับเราต้องตะแคงนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ นี่จะเป็นริ้วชัดเจนเป็นสองแฉกนะครับผมเลื่อนลงมาดูนะครับฐานที่ท่านยืนนะครับผมนูนเด่นมีมิตินะครับผมนี่เห็นไหมครับ เนี่ยเราพยายามตะแคงดูนะครับผม นี่ แล้วก็ด้านล่างนะครับตัวอักษรนะครับคมชัดเจนนะครับพระยาพิชัยดาบหักนะครับผม จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม นี่ครับเหรียญพระยาพิชัยดาบหักรุ่นแรกนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับผมขอบเหรียญตั้งเป็นสันนะครับนี่ ดูเส้นกระแสเหรียญที่เกิดจากการปั๊มเห็นไหมครับเป็นเส้นขนแมวสาดกระจายไปนะครับ นี่ครับขอบเหรียญตั้งเป็นสันนะครับพื้นผิวเหรียญแน่นตึงแล้วก็เขาจะมีเส้นเสี้ยนหรือว่าเส้นสายฝนเนี่ยในแนวตรงลงมาแทรกที่พื้นเหรียญนะครับ นี่ครับจะมีให้เห็นบางๆนะครับเราต้องตะแคงให้สะท้อนแสงนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เราต้องขยับไปมาแบบนี้เพื่อให้เห็นนะครับสะท้อนกับแสงนะครับผม นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเห็นไหมครับตรงใต้ฐานเนี่ยเห็นชัดเจน เห็นไหมครับตัวเส้นสายฝนต่างๆนะครับ นี่ พื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับนี่เห็นไหมครับตรงข้างๆขาของท่าน นี่ขอบเหรียญตั้งเป็นสันนะครับเส้นสายฝนเขาจะวิ่งแทรก นี่ครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับผมตรงจุดตรงนี้นะครับตรงข้างๆใต้หูเหรียญเนี่ยจะมีจุดกลมนูนขึ้นมาคมชัดหนึ่งจุดนะครับผม นี่ครับ ให้ดูรายละเอียดเหรียญด้านหน้าอีกหนึ่งครั้งนะครับผม นี่ครับบล็อกบอขาดนะครับผมนี่เส้นสายฝนคมชัดเจนนะครับ นี่ครับ พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะมียันมีอักขระต่างๆนะครับระบุวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบสามนะครับเริ่มดูที่รูเจาะเหรียญนะครับผมปิ้นๆออกมาเป็นธรรมชาตินะครับ มีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดทางด้านบนด้านซ้ายด้านขวานะครับผม แล้วก็มีบ่าหรือว่ามีบ้างใต้หูเหรียญนะครับผม นี่ครับลึกๆไปแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ลึกๆไปแบบนี้นะครับผมนี่ บ่าหรือบ้างใต้หูเหรียญนะครับ แล้วก็ตรงช่วงบริเวณขอบขอบเหรียญนะครับก็จะมีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดรวมถึงเส้นขีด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 นะครับผม ถ้าเหรียญที่ไม่สึกเนี่ยก็จะเห็นเห็นไหมครับ นี่ครับมีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดแล้วก็ตรงขอบขอบเนี่ยเขาจะเป็นเส้นขีดขีด เห็นไหมครับ เหมือนอ่าเหรียญปุโตะปีหนึ่งแปดครับที่สร้างโดยบล็อกกอ่าที่สร้างโดยกองกระสาบครับเขาก็จะมีเหมือนกัน นะครับเส้นขีดขีดบางๆที่ขอบเหรียญในขี้ปิ้น เห็นไหมครับเส้นขีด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 นะครับที่ขอบเหรียญนะครับ นี่ นะครับ รายละเอียดด้านหลังนะครับผมตัวยันตัวอักขระต่างๆไม่ตื้นไม่เบลอนะครับผมแล้วก็เขาก็จะมีเส้นสายฝนวิ่งแทรกอยู่เหมือนกันนะครับผมด้านหลังเหมือนด้านหน้านะครับ มีเส้นสายฝนวิ่งแทรกนะครับอยู่ในตัวยันตัวอักขระนะครับเส้นสายฝนบางๆนะครับผม นี่ ตัวยัน นะครับเป็นเส้นสายคมชัดเจนนะครับไม่ตื้นไม่เบลอนะครับเส้นสายฝนเขาก็จะวิ่งแทรกอยู่ด้านในนะครับผม ตัวอักษรเป็นเลขไทยนะครับหนึ่งกพสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับผมเห็นไหมครับตัวกจุดพอจุดตัวจุดไข่ปลาก็จะต้องคมชัดนะครับ นี่เส้นสายฝนวิ่งผัดอ่าวิ่งตัดผ่านนะครับ พื้นผิวเหรียญด้านหลังแน่นตึงนะครับผม นี่ครับขอบตั้งเป็นสันนะครับ นี่ นี่ครับ ลักษณะด้านหลังนะครับผมดูความคมชัดเป็นหลักนะครับ ดูเจาะหูปิ้นปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับมีขี้ปิ้นนะครับผม แล้วก็มาดูขอบตัดนะครับผมเหรียญรุ่นนี้เนี่ยจะผลิตและปั๊มโดยกองกระสาบเหรียญเขาจะมีความหนานะครับผมแล้วก็ปั๊มกระแทกฉีกเยอะๆนะครับผม นี่ นะครับตัดแล้วก็ฉีกเยอะๆแบบนี้นะครับตัวฟันตัดเนี่ยก็จะเป็นร่องเป็นบั้งแบบนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ตรงจุดนี้ก็จะนูนขึ้นมาตัดแล้วก็ฉีกขาดปั๊มกระแทกแรงๆนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับตัวฟันตัดเป็นร่องเป็นบั้งแบบนี้นะครับจุดที่ฉีกขาดเนี่ยก็จะยุ่ยๆนะครับผม แล้วก็จุดจ่ายเงินสำคัญเลยปึ๊บเห็นไหมครับเนี่ยพอปั๊มโดยกองกระสาบจะเหมือนเหรียญพัดยศปูโต๊ะ เนี่ยเห็นไหมครับเขาจะมีรอยปีแบบนี้นะครับผมเกิดจากแรงปั๊มกระแทกของเครื่องจักรนะครับเนี่ยเป็นจุดจ่ายเงินสำคัญนะครับของบล็อกกระสาบนะครับเห็นไหมครับเขาจะมีรอยปีรอยแตกแบบนี้นะครับเกิดจากแรงปั๊มกระแทกนะครับผมของเครื่องจักรนะครับ นี่ดูตัวฟันตัดนะครับเป็นร่องเป็นบ้างคล้ายขอบสตางค์นะครับนี่ครับแล้วก็จะมีปีปีแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับว่าเหรียญเนี่ยเขาจะมีความหนาพอสมควรเลยนะครับ นี่ตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับผม นี่ครับ นี่แล้วก็มีปีปีแบบนี้นะครับผม นี่ครับสำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมกันก็จะเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับผมรุ่นแรกนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับบล็อกนิยมนะครับผมก็คือบอขาดนะครับบอใบไม้ขาดเนี่ยแบบนี้นะครับผมขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้เหรียญรุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปนี้นะครับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ